เป็นโครงการที่ดีนะครับที่พี่น้องประชาชนในเขต จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยควรจะให้ความสนับสนุนแล้วก็ เข้ามาร่วมกันพัฒนาเมือง
สภาพที่ดำเนินการขณะนี้เราเห็นว่าถนนเนี่ยเรียบร้อยนะครับไฟฟ้ามีประปามีนะครับจะหาโครงการไหนที่มันมีความสะดวกอย่างนี้นี่ไม่มีอีกแล้ว
รูปแบบของการดำเนินการก็คือการที่เจ้าของที่ดินเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการแบ่งปันที่ดินเพื่อจะนำที่ดินส่วนหนึ่งมาสร้างในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่เป็นงานที่ดำเนินการโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย โดยการเปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้แก่เจ้าของที่ดินในโครงการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาร่วมกับภาครัฐ ทำให้พื้นที่เมืองและประชาชนได้รับการแก้ปัญหาที่ดิน ขาดการเข้าถึงและที่ดินใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มศักยภาพ รวมถึงระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนให้เติบโตและส่งผลถึงอนาคตเมืองที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เราพัฒนาอะไรบ้างเราก็จะพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าประปาระบบต่างๆในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
ในพื้นที่เขตผังเมืองรวมเมืองนครศรีธรรมราชด้านตะวันออกของเมืองมีพื้นที่ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพเป็นแปลงที่ดินตาบอดระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการเข้าไม่ถึงมีข้อจำกัดในการพัฒนาพื้นที่หลายประการทำให้ไม่สามารถรองรับการขยายตัวของเมืองได้ดังนั้นสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้นำวิธีการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่มาใช้ในการพัฒนาเมือง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กำหนดพื้นที่เพื่อศึกษาข้อมูลและความเป็นไปได้ของการดำเนินโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่โดยได้คัดเลือกพื้นที่จากแผนแม่บทและพื้นที่เป้าหมายในเขตผังเมืองรวมเมืองนครศรีธรรมราชบริเวณถนนโครงการสายขอหก และงอสี่บางส่วนเป็นพื้นที่โครงการเนื่องจากเป็นพื้นที่ในเขตเมืองแต่ไม่ได้รับการพัฒนาให้สอดคล้องตามผังเมืองรวมที่กำหนดและเป็นไปตามศักยภาพของพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการรองรับการขยายตัวของเมือง รวมทั้งยังประสบปัญหาพื้นที่ตาบอดรูปแปลงที่ดินไม่สวยงามและบางบริเวณมีน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนทำให้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เท่าที่ควร โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตผังเมืองรวม เมืองนครศรีธรรมราช บริเวณที่ดินประเภทพาณิชยกรรม และที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก สีแดง บริเวณหมายเลข สามจุดหนึ่ง ที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง สีส้ม บริเวณหมายเลข สองจุดสี่ และที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย สีเหลือง บริเวณหมายเลข หนึ่งจุดห้า ซึ่งเป็นพื้นที่บางส่วนของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช และบางส่วนอยู่ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากนคร พื้นที่ค่อนข้างลาดต่ำไปทางทิศตะวันออก เดิมเป็นพื้นที่ทำนา ด้านตะวันตกมีตลาดนัดชุมชนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ มีพ่อค้าและแม่ค้าวางแผงขายสินค้าอุปโภคและบริโภคหลากหลาย และผู้คนเดินทางจับจ่ายใช้สอยอย่างเนืองแน่น นับว่าเป็นแหล่งการค้าที่ขึ้นชื่อของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช โครงการมีขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ สองงาน หกสิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา จำนวนแปลงที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด แปลง จำนวนเจ้าของที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย หลังการจัดรูปที่ดินแล้ว มีจำนวนแปลงที่ดิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แปลง เจ้าของที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย โดยแบ่งแปลงที่ดินเอกชน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แปลง ที่ดินสาธารณประโยชน์ สอง แปลง พื้นที่จัดหาประโยชน์ สิบเอ็ด แปลง มีถนนสายขอหก เขตทาง สิบหก เมตร มีความยาว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เมตร มีถนนสายงอสี่ บางส่วน เขตทาง ยี่สิบ เมตร มีความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร มีถนนสายรองเขตทางกว้าง ยี่สิบ เมตร สิบสอง เมตร และ เก้า เมตร ก่อนการจัดรูป มีพื้นที่สาธารณะ สิบ ไร่ แปดจุดเก้า ตารางวา หลังจากทำการจัดรูปแล้ว มีพื้นที่สาธารณะ สามสิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบสองจุดหก ตารางวา สรุปมีพื้นที่สาธารณะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสามจุดเก้า ตารางวา มีแปลงจัดหาประโยชน์ สิบเอ็ด แปลง พื้นที่ เจ็ด ไร่ สอง งาน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา แปลงที่ดินที่ตาบอด มูลค่าที่ดิน เจ็ดพัน บาทต่อตารางวา หลังจากการจัดรูปที่ดินแล้ว มูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้นเป็นตารางวาละ สองหมื่นหกพัน บาท สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตามขั้นตอนของการจัดรูปที่ดิน ตั้งแต่ศึกษาภาพรวมของพื้นที่ วางแผนแม่บท โครงการพร้อมทั้งทางเลือก และรายละเอียด เพื่อเสนอเจ้าของที่ดิน วางแผนดำเนินการ และร่างผังแปลงที่ดินใหม่ ประชุมเจ้าของที่ดิน และจัดทำคำขอ และเสนอโครงการ และแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการจัดรูปที่ดิน เพื่อพัฒนาพื้นที่ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ให้ความเห็นชอบโครงการ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประกาศโครงการในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดการดำเนินโครงการมีการจัดประชุมและเจรจาหารือกับเจ้าของที่ดินทุกรายทุกแปลงและดำเนินการไปตามเงื่อนไขที่ได้เจรจาตกลงไว้กับเจ้าของที่ดินมาโดยตลอดทำให้เจ้าของที่ดินเกิดความเชื่อใจและไว้ใจในการเข้าร่วมโครงการนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากอัยการจังหวัดอดีตข้าราชการภาคเอกชนประชาชนทั่วไปตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในส่วนของถนนโครงการตามผังเมืองสายขอหก ด้านทิศตะวันออกสามารถเชื่อมต่อกับถนนเฉลิมพระเกียรติหรือทางหลวงชนบทนหนูสสลาสี่ศูนย์สามเจ็ด ส่วนด้านทิศตะวันตกจะเชื่อมต่อกับถนนพัฒนาการคูขวางทำให้สามารถเชื่อมโยงโครงข่ายของเมืองได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและสามารถช่วยระบายการจราจรของเมืองที่แออัดออกสู่ถนนซึ่งเปรียบเสมือนถนนเลี่ยงเมืองแนวเหนือใต้ฝั่งตะวันออกของตัวเมืองเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จพื้นที่บริเวณโครงการจะเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่จะร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดสรรงบประมาณจำนวน ห้าสิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทสำหรับการก่อสร้างถนนโครงการตามผังเมืองสายขอหกขนาดเขตทาง สิบหก เมตรความยาว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เมตรและถนนสายงองูสี่บางส่วนขนาดเขตทางกว้าง ยี่สิบ เมตรความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตรปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จอยู่ในระหว่างการส่งมอบทรัพย์สินให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบำรุงดูแลและรักษาต่อไป
ต้องขอขอบคุณทางโยธาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะที่ทำโครงการขึ้นมานะจากการที่ผมเป็นตัวแทนของเจ้าของที่ดิน นะครับในฐานะที่เป็นกรรมการได้พูดคุยนะครับกับสมาชิกที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยนะทุกคนพึงพอใจมาก ตอนนี้ทุกแปลง ติดถนนหมดเลยอันนี้ตรงนี้ถือเป็นความสุดยอดนะครับ
ที่ดินใน ทำเลดังกล่าวเนี่ยเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้เมืองที่สุดแต่ว่าไม่ได้มีการนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อมีโครงการจัดรูปที่ดินเข้ามาแล้วเนี่ยมูลค่าของที่ดินที่เพิ่มขึ้น โอกาสในการที่พี่น้องประชาชนนักลงทุนจะเข้ามาใช้ประโยชน์ในการทำธุรกิจหรือการอยู่อาศัยเนี่ยก็จะเกิดเศรษฐกิจ หมุนเวียนในย่านเมืองได้สะดวก
ในฐานะที่อยู่ในพื้นที่ของโครงการสองก็เห็นโครงการหนึ่ง สำเร็จไปอยากจะให้โครงการแบบนี้ เกิดขึ้นที่ช่วงประตูลอดโครงการสองนี้น่าจะได้รับการช่วยเหลือในการดำเนินการ
ปัจจุบัน โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณถนนพัฒนาการคูขวาง หรือตลาดนัดเสาร์อาทิตย์ ถนนเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง อยู่ระหว่างการดำเนินการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินแปลงใหม่ของแปลงเอกชน และแปลงสวนสาธารณะ ขนาดพื้นที่ สอง ไร่ ซึ่งคณะกรรมการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช มีมติมอบพื้นที่ให้องค์การบริหารส่วนตำบลปากนคร เป็นผู้ตั้งงบประมาณในการก่อสร้าง ซึ่งได้มีการออกแบบและประมาณราคาค่าก่อสร้างไว้แล้ว โดยกองผังเฉพาะกรมโยธาธิการและผังเมือง สอง การดำเนินการเกี่ยวกับการจำหน่ายที่ดินจัดหาประโยชน์ของโครงการ มีจำนวน สิบเอ็ด แปลง พื้นที่ เจ็ด ไร่ สอง งาน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา ผู้เชี่ยวชาญตีราคาไว้ เจ็ดสิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ บาท ขณะที่จำหน่ายได้ ห้า แปลง พื้นที่ หนึ่ง ไร่ สาม งาน ราคา ยี่สิบล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันเก้า บาท สูงกว่าที่ผู้เชี่ยวชาญตีราคาไว้ถึง สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท โครงการจึงมีงบประมาณในการก่อสร้างถนนสายรองบางส่วน เป็นงานถมดินคันทาง และชั้นรองพื้นทาง อยู่ในขั้นตอนพิจารณาผลการจัดซื้อจัดจ้าง และจะประกาศจำหน่ายที่ดินจัดหาประโยชน์ที่เหลือต่อไป